ได้โอ้ยข้างบนแหละ ไม่คือที่ข้างบนคือแบบว่า อันนี้ก็เลยละ เพราะว่าเป็นอะไรก่อน
พอแล้ว
เขียนหน้าเบอร์ เขียนหน้าใช่ไหม แบบนี้ก่อน โอ้ย ถูกแล้วถูกไหมเขียนหน้าเขียนหน้ากัน ถูกค่ะเออโอ้ยอะไรอ่ะจะไปเริ่มไปแล้ว120 120ไปจากแรก
โอ้ยไป
พอค่ะคือจะ ก็แบบหน้า ไม่รู้จะ ขึ้นหมดค่ะขึ้นหมดกันเวอร์ ขึ้นหมดเลยค่ะ แต่ขึ้นหมดค่ะไม่ได้ เออแต่แบบตกใจมาก อะไรนะแค่คือเตียงกันไป แต่ว่าแบบคือ วันนี้120ค่ะ
กลับไปมาก
อย่างนั้นอ่ะขอไปที่ของ
ไม่
เสียห้า
ขายของแกงมากลงไปอีกหน่อย ขายของจะ500แต่ว่าในจังหวัด
ไม่บอกแต่บอกว่าหายเก็บค่ะก็หาก่อนที่จะ
เนี่ยขายลูกไปอยู่300นะแต่ราคาไปลงไปค่ะ
แค่อยากได้อะไร
เบอร์
ดูดิ
แรงมาก แรงมาก
ไม่ค่ะเออไม่ใช่ก็คือยังไม่คือมันยังไงคะแบบไม่รู้ว่า โอเคใช่ยังทำนี้ได้ไหมคือต้องไปทีนี้ให้ ขึ้นหมดเลยค่ะแค่นี้ค่ะแต่เราใส่อย่างเส้นเหลือไหม5 นาที5 นาที ใช่ใช่คือเออไม่ได้ใส่หรอกแต่ต่อไป แต่ต่อไป ก็อันนี้มันถูกกว่าถูกน่าจะอยู่น่าจะ10 นาทีไม่เป็น10 นาทีอะ ใครได้มา มาเดี๋ยวนี้ เอา5 นาที 5 นาที
ที่หน้ามันพูดแบบนี้
เออไม่แค่แบบไม่พอแต่แค่ไม่ได้หนักคือช่วงคือ5 นาทีค่ะ ได้ ไม่รู้ว่าหลอกหลอกมันเป็นแบบว่า ไม่เป็นไม่เป็นค่ะ มันหลอกใช่ไหมมันแค่ย่อยเฉยๆแต่มันก็ดี ก็ลองกดหน่อย ได้
ที่จะได้ ถ้าไม่บอกไปจะได้
เอออันนี้ไม่ได้สนุกแต่มันพยายามจะขึ้นหัวร้อยแตกตีร้อยแตกไม่
USB อะ
อืม
จะดังอย่างเดียว
มันจะไม่หนักกว่า โอ้โห ไป
ไปครับ
ไป ไม่ได้ ไม่ขึ้นหรอก ไม่ขึ้นหรอกมันทำหัวลงอ่ะไม่ยิ้มไม่ได้จะลงเพราะว่ามันลงไม่บอก ไปค่ะไม่ได้ ไม่ได้เกิดอะไร เมื่อกี้มันเนี่ย
แม่ลงแล้ว
แต่เร็วมากเนี่ย
อ่า
เร็วมากก็กลัวอยู่นะมันขึ้นอยู่แบบไม่เหมือนคนเรา ว่าจะเป็นยังไงต้องรับต้องรับ ถ้าไม่ถึงแนวรับเนี่ยไม่ตรงแนวรับก็ต้องขึ้นมา อืม ไปไป โอ๊ยเมื่อยมากฉันเหนื่อย มันก็คือบินค่ะ ต้องมีใครไปแบบหน้าลงบอกจริงๆอยู่อะเป็นทางถ้าไปถ้าต้องสีเส้นสีเงินเนี่ยเพราะว่าข้างบนนี้เป็นแนวต้านแต่ไม่รู้นะคนขึ้นอยู่ว่าเป็นหลักเป็นขึ้นแบบนี้กลัวมันหลอกกลัวมันหลอก จะกลัว
กดทีที่เรารับไม่กด
ใครแบบไม่เข้าใจเรื่องการเด็กหรือเปล่าถ้าได้ให้ใครได้หรอก เออไม่ใช่หรอกแบบนี้คือเราอะไรมันกดแบบอีกนึง เออถ้าแบบ เออก็คือแบบกูก่อนกูไหนงั้นแบบจะไหลนะครับ เออพียู9ขวดพียูเออแบบจะหมดแบบ30เดี๋ยวว่ามันติดไหมร้อนไม่ต้องมา20จะได้ไม่ได้ไม่ได้เสีย ไม่ได้
ทีเอา
กูว่าแค่แบบร้อนหน่อยไว้มันไม่ได้รอแบบข้างหน้าก่อนจะได้บอกแบบตอนที่อะไร เออจะเป็นแค่นี้นะยอดได้เลย มันแบบมันเป็นอะไรอะคือแบบไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนไม่ต้องร้อนเดี๋ยวมา
เนี่ยลงแล้ว
ไม่ยอมให้ไปได้ ที่นี่เป็นไม่ต้องแบบ
กดขึ้นไหมเนี่ย
ไม่ปล่อยไปค่ะ นี่ไง ไม่ต้องไปไม่
<laughs>
ไปค่ะไปแค่ไปค่ะ ไปแบบเดียวกันค่ะ เพราะว่ามันไม่
ก็ลองต้องคิดตรงรับตัว
ไม่ถึงไม่ได้ลงไป เพราะมันจริงเลย เพราะจริงจะไปไหน ขึ้นได้ ถ้าอี
อยู่
อีว่าเนี่ยตั้งเป็นว่าไหนก็กลัวดี
อ่ะ
ไม่กดไม่กดอะไร เอออะไร เออจะไปไหม จะดูกันค่ะ มันมีอะไรบ้างใช่ไหม ตกใจ
ฮัลโหลค่ะ
ไป
ได้ให้แต่เราต้องการนะเราจะ
จ้าเออหมดแล้ว หมดแล้ว
เก่งกว่า
น้องอะไร
นะ
น้องอะไร เธอก็ได้ราคาดีกว่าไงฉันได้ราคาไม่ค่อยดี เนี่ย
เป็นผิดเหรอ
ไว้
ขึ้นไปค่ะ
ไม่ได้ปรับใช่ไหม
ไปค่ะ
จะลงอยู่อย่างเดียวเลยอะไรก็ไม่รู้
โอ้ให้มันพุ่งเหมือนความดันฉันบ้างได้ไหมเนี่ยกราฟอะ
ไปสาว
อ่ะขึ้นไปค่ะอีกนิดเดียวค่ะทะลุกลับอ่ะ
ฉันกดได้ตอน
ไป
ล่างต้านนิดไอ้ยล่างข้างล่างหลับนิดนึง
ถ้ากดได้ตรงนั้นมันก็สวยสิคะ
ได้ราคาเปิด
กัดฟัน
อืมฉันได้ราคาเปิด
กัดฟันสู้ไม่สู้
กัดฟันค่ะ
ไปค่ะไปสู
ฟ้า
อันนี้ก็น่าจะเสียเต็มมาดูดีมันฉันไม่รู้ว่าฉันกดขายแล้วมันจะเสียราคาไหน
หันขึ้นไปหันขึ้นแรง
ให้มันขึ้นไปเถอะ โอ้แล้วแบบเป็นไอ้นี่แล้วก็ขึ้นไปเถอะ
หันขึ้น
ไป
ค่ะ
เออ หันขึ้นหันขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอ้ยคือโดจีแท้ทุกแท่งเลยคุณเหนื่อยจริง
เออ เออ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไปค่ะ
ขึ้นอีก
หันขึ้นค่ะ
ขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนิดนึง
ไปค่ะเดี๋ยวทำบุญ100ค่ะไป
ทำบุญ
ไปค่ะ
บุญ9 บาทค่ะกำไร
ไปค่ะ
ไปอย่าทำบุญ
น้อย
ไปค่ะ
100 ค่ะ
59 บาทค่ะวันนี้
ไปค่ะ 9 บาทค่ะโอนค่ะ
ไปค่ะเดี๋ยวโอนเลย100ค่ะจบแท่งนี้โอนเลย100ค่ะ
พร้อมโอนค่ะพร้อมโอน
เออ
สูไปเดี๋ยวนี้
ไป อีก
ไป ต้องไปเท่านั้น
เอง
ไปค่ะเดี๋ยวทำบุญ 100ค่ะ
ขึ้นไปค่ะ
ไปค่ะไม่ให้อภัยแล้วค่ะวันนี้จะพูดดีค่ะลูก
ขึ้นไป
ต้องทำบุญทุกวันจริงๆเนาะช่วงนี้เนาะบุญหมดแบบต่อวันต่อวันแท่ง
ไป
ขึ้นไปค่ะ
ต่อแท่งมากอ่ะคุณ
โอ้ยสู
ขึ้นไปค่ะ
เหลือนาทีกว่าฉันจะหัวใจฉันจะวายแล้วด้วย
2 นาทีสาว
ขึ้นไปค่ะแม่บน9 บาทค่ะลูกบน9
ขึ้นไปค่ะ
ไป
บาทค่ะ
ไปค่ะทำบุญ100ค่ะปองโอนค่ะ
แม่บน9 บาทแล้วลูก
โอ้
ทำให้แม่เสียใจลูกขึ้น
ขึ้นไป
เออ
ไปแม่บน9 บาท
ขึ้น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 
ขอเธอ
ไปแล้วขึ้นไปเดี๋ยวนี้
ขึ้นไป
ว้าย
ว้าย
ลูกลงแรงมาก
ย่อน้องย่อเฉยน้องย่อเฉย
ขายไหมเนี่ย
อย่าอย่าอย่าย่อขึ้นไป
น้องย่อเฉยกัดฟันกัดฟัน
ถึงมากเลยสู
ขึ้นขึ้นขึ้น
กัดฟันกัดฟัน
เฮ้ย
โอ้ย
กัดฟันค่ะ
กัดฟันค่ะ
เออขึ้นไปลูก
ว่าน้องตกใจเสียงชี้
ไป
เออเนาะชี้ชี้
โอ้ยโอ้ ย
ชี้เอาดังๆค่ะลูกชี้
เออไปค่ะ
ไปลูกขึ้นไปอีกนิดเดียวอย่าล่อแรงอย่าย่อแรง
ขึ้นไป จะลงมาเฮ็ดอย่างละสู
เออขึ้นไปสูงแล้วลูกจะลงมาทำไม
บอกมันสิ ขึ้นไปขึ้นไปอีสัตว์กูจะเลิกเล่นแล้วบอกสิ
อืม
กูขอไม้นี้กู
ไปขึ้นไปขอ
เออเหลือ
พอแล้ว
เออกูขอแล้วกูจะเลิกเล่นละ
อีกหนึ่งนาที หนึ่งนาทีคือเวลาชีวิตมาก
ทำบุญ
กูขอเธอแท่งสีเขียว
ทำบุญ 9 บาทแม่ทำบุญ9 บาท
โอ้ย
เออโอ้ย
อีสาน
โอ้ย
ราคาไม่ได้
อ่าอะไรอ่ะน้องไปค่ะ
ขึ้นไป
หักลงทำไม
โอ้ยตายละ
โอ้ยสีเขียว
โอ้ย
อืม
เขียวโอ้ยสูไม่ได้เด้อราคานี้นะ
โอ้ยขายไม่ได้
โอ้ยฉันจะว่า
ขายไม่เก่ง
ด้วยค่ะ
โอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยปิดแดงหัวคว่ำด้วยค่ะ
โอ้ยไม่ได้ขึ้นไป โอ้ยของตาลข้างล่างโคตรหนาเลย
ไป
เออ
ขึ้นไป
โอ้ย
จะต้องทบแท่งถัดไปไหมสาว
1 นาทีสุดท้าย
ไม่มีไม้แล้ว
แกงมาก
ฉันต้องทบอีกแท่งไหมอ่ะ
แกงเวอร์
ไม่มีไม้แล้ว
ไปค่ะ
ไปค่ะ เราขายไม่ได้ด้วยนะขายแล้วน่าจะเสียเต็มอ่ะ
ขึ้นไปค่ะ
เสีย
ใช่ใช่
อืม
โอ้ยขึ้นไปไม่มีไม้แล้ว
ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวขึ้นไป
หาไม่ได้เลยขึ้นไป
เออ
ไม่มีไม้แล้วโอ้ยขึ้นไป
เออ ไปค่ะ
ไปขึ้นไปขึ้นไป
โดดขึ้นมา
ไปนิดเดียวลูกนิดเดียวนิดเดียวลูกแม่ทำบุญ9
ตานะ
บาทลูกทำบุญ9 บาท8 7ทำบุญ9 บาท
สาม
ทำบุญ9 บาททำบุญ 9 บาทเร็วๆทำบุญ9 บาทปิดแดงค่ะปิดเขียวค่ะ
สาม สองหนึ่ง
โหฉันขีดอยู่คนเดียว
ทำไม
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ย ทำไมขีด
เออทำไมอ่ะ
9 บาทค่ะต้องเก้า
ไปค่ะทำบุญ
ทำบุญ9 บาทค่ะโอนค่ะ
โอ้ฉันขีดแพ้เลย
ต้องได้บุญทุกวันลิควาย
แม่เปิด15 วิดิมันเป็นแกะ
เออเธอไปกดตรงไหนอ่ะทำไมเธอแพ้อ่ะ
ใช่ใช่
เธอไปกดตรงไหนก่อนสาว
ใครแพ้แม่เฟย์เหรอ